อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการซ้อมไก่นะครับ อ่าซ้อมให้ ได้ คือการซ้อมนะครับ ผมออกไปข้าง นอก บางทีผมไม่จับตัวเลยนะครับ เสียเปรียบสองสามขีดก็ไม่เป็นไรครับเราซ้อมครับ อ่า เรา เพื่ออยากให้มันได้งานนะครับ ไม่ใช่เราออกไป ออกไปข้างนอกออกไป ตีจริงๆอย่างนั้นนิดนึงผมก็ไม่ยอมเสียเปรียบครับ เพราะว่า เงินนะครับ แต่ละบาทว่าเราจะหามาได้ แต่การซ้อมนะครับ ผมอยากให้มันได้เจ็บครับอ่า ยิ่งถ้าไก่ผมเป็นตัวโดนนี่ผมชอบมากเลยครับ เขาจะได้ได้แข่งครับ ไม่ใช่บางตัวบางตัวนะครับเขาเก่งอยู่แล้วครับอ่าแข้งดีอะไรดีครบเครื่อง แต่ขาดความแข็งครับออกไปข้างนอกก็ไปให้เขาเชือดครับ อ่า ผมถึงไม่ซีเรียสนะครับ บางคนหลอกตัวเองนะครับ อ่าผมเห็นมาเยอะครับบางคน บางคนนี่หลอกตัวเองนะครับ ไก่ตัวเองอายุอายุดีกว่า เป็นตัวตี ดีใจเพื่ออะไรครับอันนั้นผมก็ไม่ได้ว่านะครับ แต่ ไก่อายุอ่ะมันซ้อมอ่ะมันมันยังวัดกันไม่ได้หรอกครับ เรื่องซ้อมอะนะครับ เขาวัดกันที่สนามจริงครับ อ่า ยิ่งไก่ผมเป็นตัวโดนนี่ผมชอบมากนะครับถ้าไก่ผมเป็นตัวทำนะครับ ผมก็ เครียดครับเพราะไก่ผมมันเจ็บ ผมอยากให้มันได้เจ็บครับ อ่า ก็บอกเราเลี้ยงไก่นะครับ อย่าหลอกตัวเองครับ อ่า ความแข็งนี่สำคัญนะครับไก่นะครับ บางทีซ้อมๆแบบนี้มันดูไม่รู้เรื่องครับ ลองดูนะครับ มันโดนตรงไหนมันก็มีหักมีชักหมดแล้ว ไก่ พอ ไม่เป็นไรครับโดนก็เฉยครับอ่าก็นี่ครับเขาถึงว่าความแข็งความแข็งสำคัญนะครับ เขาบอกบางทีใกล้ผมเป็น ตัวไปไปซ้อมกับพวกแบบเนี้ย พวกโดนหักโดนชักก็เฉยๆนะผมไม่ได้ว่าไก่ผมแข้งดีเลยนะครับ ไก่ใหม่ๆครับมันโดนตรงไหนมันก็เจ็บมันก็ดิ้นหมดแล้วครับไก่มันอ่อนนะครับอ่า ก็บอกว่าหลอกหลอกอะไรก็หลอกได้ครับแต่อย่าหลอกตัวเอง วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆ